สวัสดีครับผมโจครับผม รู้สึกดีครับร่างกายเราดีมากๆห้ายกยืนได้สบายตอนเปิดตัวออกไปนี่โอ้โหเสียงเชียร์ก็หึมเลยไม่คิดว่าคนจะรักเราเยอะขนาดนี้ขอบคุณที่รักกันรูปเกมยกแรกน้องออกมาแข็งแรงกว่าต่อยโดนตรงนี้ไปแตกนิดนึงเราเรารู้อยู่แล้วแหละว่าน้องเขาแข็งแรงเขาหนักก็แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าเราเตรียมการมาเราเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแข็งแรงมากๆเก่งมากๆยกที่สองก็เริ่มทำได้ดีขึ้นมาแล้วยกที่สามก็เหมือนเริ่มต่อยเข้าได้อะไรได้ยกที่สามผมคิดว่าผมได้ชัดเจนเพราะว่าผมต่อยเข้าเป้าได้เยอะกว่าแล้วก็จังหวะดีกว่าสี่ห้าก็แต่ยกห้าจำเท่าที่จำได้ยกห้าน้องมันออกมาแข็งแรงหน่อยแต่เราคิดว่าเราต่อยได้เข้าเป้ากว่าต่อยลำตัวต่อยหน้านิดหน่อยอะไรประมาณนี้แบตเตอรี่ได้ห้ายกครับผมคิดว่าผมชกในห้ายกแน่นอนผมซ้อมมาอย่างดีร่างกายกำลังเข้าที่เรื่อยๆตอนนี้ร่างกายดีแล้วหลังจบเกมที่เขาไปกอดกับน้องตะวันฉายน้องเขาก็ก้มกราบเราก็ก้มก้มกราบเขาด้วยความที่เราเคารพกันผมก็ยังชอบและเชียร์น้องเขาเหมือนเดิมเท่าที่บอกจำได้ผมก็บอกน้องไปว่าน้องแข็งแรงและเก่งสมกับเป็นแชมป์จริงๆครับความคิดนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนครับผมเชียร์และชอบอยู่เสมอฝากถึงน้องด้วยนะเชียร์น้องเสมอขอบคุณทุกคนมากที่รักกันผมทำเต็มที่ของผมทุกไฟท์เราเป็นคนชิวๆสบายๆอย่างนี้แหละเสร็จแล้วไปกินข้าวทำงานเต็มที่เสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนกับเพื่อนไปกินข้าวกัน